สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเมาส์มอยกันอีกแล้วค่ะ ว่าด้วยเรื่องโควิดค่ะ ตอนนี้นะคะที่ญี่ปุ่นเนี่ย เขตที่แม่แหม่มอยู่เนี่ย มีคนเป็นโควิดแล้วนะ แล้วก็เป็นเยอะด้วย ตอนนี้เชื้อโรคนะคะ ก็ติดกันง่ายขึ้นเป็นเชื้อโรคตัวใหม่นะคะ มันกลายพันธุ์แล้วอะเมื่อก่อนเนี้ยยังไม่ได้ติดง่ายขนาดนี้ แต่ตอนเนี้ยเป็นสายพันธุ์ใหม่ก็จะติดง่าย แล้วก็คือมันอย่างนี้ค่ะ จะเล่าให้ฟัง แหม่มนะคะ ติดไม่สบายมาจากโนอะค่ะ เพราะว่าลูกอะไปเรียนที่โรงเรียนใช่ไหมคะ ก็จะเป็นไข้ไม่สบายอะไรเงี้ย ก็ติดกันบ่อยๆ แล้วเราแม่ลูกอยู่ด้วยกัน ก็เลยติด แต่ว่าตอนนี้คือไออย่างเดียว ไอมีเสมหะ แต่ว่าไม่มีไข้นะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าสมมติว่าลูกเราอ่ะไม่มีไข้ ก็ไปโรงเรียนได้ แต่ถ้ามีไข้ไปไม่ได้ โอเค ก็ติดไอมา ก็มีเสมหะ ก็งอมแงมงอมแงม ตอนนี้ก็เริ่มติดแฟนนะคะ เริ่มติดแฟน แฟนก็เริ่มเจ็บคอนะคะ แหม่มก็เลยบอกว่า เอ้ยเธอ เราอ่ะไม่สบายใช่ไหม เราไม่ไปหาหมอ เราก็ไม่หายสักทีสินะ ก็ไปหาหมอสิ จะได้ไปรับยา จะได้กินยา แล้วก็จะได้หายนะคะ ก็คุยกับเขาแบบนี้ แล้วแฟนนะคะ เพราะแว่นก็เลยหันมาบอกว่า เธอตอนเนี้ยโรงพยาบาลน่ะเขาไม่รับหรอก ถ้าสมมติว่ามีไข้ตัวร้อนอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่รับหรอกนะ เราก็งง ทำไมอ่ะ ทำไมโรงพยาบาลไม่รับ แล้วแฟนก็บอกว่า ตอนเนี้ยเหมือนเราอ่ะต้องดูแลตัวเอง ก็ใช้ยาสามัญประจำบ้านเท่าที่จะหาซื้อมาได้ ต้องดูแลตัวเอง แล้วก็ถึงถ้าเป็นโควิด ก็บอกใครไม่ได้ งงเลยค่ะ แบบงงหนัก ถ้าเป็นโควิดก็บอกใครไม่ได้ ถ้าสมมติว่าเราเป็นโควิดนะ เราจะทำงานไม่ได้ ต้องหยุดงานนะคะ เพื่อนเราแบบว่าเพื่อนบริเวณบ้านอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะรังเกียจเรานะ เขาก็จะกลัวแล้วเขาก็จะรังเกียจเรา แล้วลูกของเรานะ ที่โรงเรียนอ่ะ ก็จะโดนเพื่อนแกล้ง เขาบอกแบบนี้ เราก็เลย อ้าว แล้วยังไง คือแล้วเป็นโควิดต้องยังไง เขาบอกว่า โควิดยังรักษาไม่ได้ คือเราก็ต้องดูแลตัวเอง แฟนบอกอย่างเงี้ยค่ะว่า เราก็ต้องดูแลตัวเอง แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราเป็น เราก็บอกใครไม่ได้นะ นอกจากจะแบบ โอ้โห เป็นจนแบบเจียนตายใกล้แบบจะตายไม่ไหวจริงๆ อะไรอย่างนั้นน่ะ ค่อยไปติดต่อโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาพูดแบบนี้อ่ะ แหม่มก็เลยแบบ เอี่ยงวะ <laughs> เหมือนแบบคำศัพท์มาในหัวเลยแบบ ฮะ เอี่ยงวะ เหมือนแบบ เฮ้ย ประเทศที่สวัสดิการน่ะดีนะแล้วเราก็จ่ายภาษีให้เขาเยอะด้วยนะ แต่สุดท้ายเนี่ย เราต้องดูแลตัวเอง แล้วงงอีตรงที่แบบว่า ลูกเราจะโดนรังแกเพื่อนบ้านจะรังเกียจเรา แล้วคนญี่ปุ่นเขาก็จะเงียบเงียบอ้าว อย่างนั้นต้องอยู่แบบยังไงอะต้องอยู่แบบเก็บซ่อน ต้องอยู่แบบตามน้ำต้องอยู่แบบไม่แปลกแยกจากคนอื่นแล้วก็ต้องดูแลตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีความรู้สึกอย่างนั้นนะคะ ตัดกลับไปที่ประเทศไทยหุย บ้านเรานี่มีหมอมาตรวจถึงที่เลยนะ โอ้ยบ้านเราแบบ รู้สึกคิดถึงเมืองไทยเลยอะค่ะมีหมอมาตรวจนะมีคนมาดูแลนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ญี่ปุ่นเฮ้ย ทำไม เขา ไม่รู้ว่า อาจจะเป็นความคิดของพ่อแว่นคนเดียวก็ได้แต่ แหม่มเนี่ยอ่านในคอมเมนต์เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยแหม่มโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวเรื่องนี้นะคะก็มี แฟนของเพื่อนหลายๆคนเขียนเหมือนกันเลยว่า ต้องดูแลตัวเองแล้วก็บอกใครไม่ได้เพราะเราจะโดนรังเกียจ เนี่ยค่ะเขาเขียนมาแบบนี้เลยอะค่ะ ตอนนี้นะคะก็เลยเหมือนแบบ ต้องพึ่งตัวเองนะคะให้ดีที่สุดตอนนี้อาการคือตอนนี้ ถ้ากินน้ำอุ่นนะคะถ้ากินน้ำอุ่นถ้าใส่เสื้อผ้าที่โอเคไม่หนาว อาการไออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีอยู่กลางๆหนาวเกินไปก็จะไออาการพร้อมแบบว่า เริ่มแย่แต่ถ้าดูแลตัวเองดีมันก็จะนิ่งๆนิ่งๆไม่เป็นอะไร เนี่ยค่ะตอนนี้อาการของแหม่มเป็นแบบนี้ แล้วแหม่มเองเนี่ย จริงๆแล้วปอดไม่ดีคอไม่ดีค่ะเคยเป็นหลอดลมอักเสบแล้ว ต้องใช้ยาพ่นนะคะยาพ่นที่มีสเตียรอยด์อ่ะ คิดดูว่ามันต้องแรงขนาดไหนมันถึงจะหาย <coughs> ว่าแล้วก็ไอแต่ก็ยังดีที่ ญาติของแฟนเนี่ยค่ะของพ่อแว่นเนี่ยเป็นร้านขายยาก็ยังพอหายาสามัญประจำบ้านได้ ก็คือ ก็มานึกขำเนาะมานึกขำแบบโอ้ คนญี่ปุ่นเขาก็มีความ เก็บซ่อนเนาะมีความเก็บซ่อนแล้วคนญี่ปุ่นนี่เขาไม่ได้สนิทกันทุกบ้านแบบอะไรอย่างนี้นะแบบบ้านหลังบ้านนี้รู้จักกับบ้านนั้นกับบ้านนี้ไม่นะ <laughs> เขาอยู่ที่นี่กันเป็นสิบสิบปีบ้านหลังนี้ยังไม่รู้จักกับหลังตรงนี้เลยนะคะ ไม่นะคนญี่ปุ่นเขาค่อนข้างจะแบบว่ามีความเป็นส่วนตัวสูงมากเลยนะเขาจะไม่ยุ่งกันส่วนมากเขาจะ มีกันเฉพาะในครอบครัวอย่างแหม่มมาอยู่เนี่ยปุ๊บเพิ่งมาอยู่ไม่ถึงปีเนี่ย รู้จักทุกหลังเลย เดินไปหาเขาหมด มีอะไรก็เอาไปให้เขา เอาไปช่วยเขา แต่คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาค่อนข้างจะแบบ วิธีการช่วยเหลือของคนญี่ปุ่นเขาไม่เหมือนกันนะ ถ้าสมมติว่าอะ เห็นคนแก่คนหนึ่ง ลื่นล้มตกบันได หัวเลือด ไหลออกมาอย่างเงี้ย เขาไม่ได้แบบว่าวิ่งเข้าไปจับไปจูงแล้วจับนั่ง เขาไม่ได้ช่วยเหลือกันอย่างนั้นนะ การช่วยเหลือของเขาคืออะไรรู้ไหม โทรเรียกรถพยาบาลให้ เขาจะไม่ไปสัมผัส เขาจะไม่จับนะ เพราะอะไร เพราะว่าการสัมผัสอาจจะเป็นเหมือนแบบว่า ยกผิดท่า จับผิดท่า แล้วก็หรือแล้วคนที่เจ็บเองอ่ะ อาจจะมาว่าเราก็ได้เราเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเป็นหนักขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบการช่วยเหลือคนอื่นในญี่ปุ่นอ่ะ เขาก็ต้อง save ตัวเองด้วย มันไม่เหมือนเราไง ถ้าอย่างเราเห็นปั๊บปุ๊บเอ้าโอ้โห แล้วก็วิ่งเข้าไปจูงเข้าไปช่วยเข้าไปอะไรอย่างนั้นใช่ไหม แต่คนญี่ปุ่นเขาไม่นะ เขาก็โทรศัพท์ ให้ แล้วก็เดินผ่านไปแล้วก็จบ เขาเป็นแบบนั้น คนญี่ปุ่นเขาก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยยุ่งกันนะคะ อย่างการให้ของกันเนี่ย มันเหมือนแบบว่า ในมารยาทอะให้ไปเรารับของมาแล้วก็ต้องให้กลับคืนไป อันนั้นอะคือมารยาทของคนญี่ปุ่นเขาเป็นอย่างนั้น คือเหมือนว่าเขาสอนกันมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ จนบางครั้งเรารู้สึกว่าที่เขาทำดีกับเราหรืออะไรเงี้ย เราเลยไม่รู้ว่าเฮ้ยเนี่ย มันมาจากใจจริงหรือว่ามันมาจากเหมือนแบบเป็นวัฒนธรรมของเขา เป็นมารยาทของเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ในความซับซ้อนของเขา มันก็มีในความที่แบบ มันก็ดีนะ เพราะว่าเรื่องเงินเขาก็จะไม่ยุ่งกันไง ใช่ไหม คนญี่ปุ่นเรื่องเงินเนี่ย ถ้าเขาจะยืมกัน แบบเพื่อนกันยืมกันอะไม่มีนะ น้อยน้อยมาก เขาก็จะไปกู้ธนาคารนะ เขาก็จะไปกู้ธนาคาร เขาก็จะรับผิดชอบด้วยตัวเอง แต่อย่างบ้านเราสิ โอ้โห ทั้งยืมทั้งขอ ทวงแล้วทวงอีกนู่นนี่นั่น ยืมกันน่าปวดหัว แต่ถ้าแบบเนี้ยของคนญี่ปุ่นอ่ะ เอ้ย เขาไม่ยุ่งวุ่นวายเรื่องเงินกัน มันก็โอเคนะ มันก็ดีนะ นะคะ ก็เลยต้องดูแลตัวเอง มีเพื่อนนะคะส่งคลิปของคุณหมอมานะคะ คุณหมอบอกว่า ให้กินกะเพรา50 กรัมเนี่ยนะ จะช่วยแบบว่า ช่วยอะไร สร้างภูมิคุ้มกันช่วยฆ่าเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยได้อะค่ะ 50 กรัม เอาไปผัดกะเพราก็ได้ ทำไข่เจียวกะเพราก็ได้ หรือน้ำต้มน้ำกะเพราใส่น้ำผึ้งก็ได้ เดี๋ยวนี้แหม่มก็จะหาทานแบบว่าสมุนไพรไทยแล้วค่ะ กระชายบ้างอ่ะจะกินเข้าไป ตอนนี้มีกระชายอยู่ เดี๋ยวก็จะใส่แกงเยอะๆแล้วก็กินกระชาย ตอนนี้ที่ทำได้ก็แค่ ดูแลตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองให้ ร่างกายแข็งแรงนะคะ นะ เพราะจะไปโรงพยาบาลก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะคะ คือตอนนี้ พยาบาลที่ญี่ปุ่นหรือว่าอะไรเนี่ยก็ลาออกกันเยอะมากนะคะ ที่ญี่ปุ่นก็เป็นกันเยอะ แล้วก็เขาก็มีประกาศว่า <coughs> ถ้าเลิกทำงานแล้วก็ให้ตรงกลับบ้านเลยนะคะ เลิกจากที่ทำงานแล้วเขาก็ให้ตรงกลับบ้านเลยค่ะนะ เพราะที่ญี่ปุ่นตอนนี้ก็เป็นเยอะขึ้นค่ะ แล้วการที่จะไปโรงพยาบาลในช่วงนี้ ต้องจองค่ะ ยากไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าเดินเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะ ต้องมีการจองต้องอะไรอย่างเงี้ยคือยุ่งยากแล้วอีกอย่างหนึ่ง ความคิดอีกด้านหนึ่งก็คือ ถ้าไปโรงพยาบาลก็กลัวว่าจะไปติดเชื้อแบบนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เลยต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ ต้องดูแลนะคะต้องดูแลตัวเองให้แข็งแรงนะคะ ก็เหมือนบางคนอยู่บ้านจนเบื่อ แต่มีอีกหลายคนที่ไม่รู้ว่าจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนที่อยู่ไกลบ้านนะคะ แล้วแหม่มเองแหม่มก็เป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วย แล้วก็จะดูแลตัวเองนะคะ ให้เข้มแข็งค่ะ วันนี้ก็ออกมาคุยกับเพื่อนๆละ ก็เดี๋ยวจะไปทำกะเพรากินนะคะ ใส่กะเพราเยอะๆ เพราะว่าแหม่มอะ มีกะเพราที่แช่แข็งไว้นะคะ ที่เราปลูกกันช่วงหน้าร้อนนะคะ แช่แข็งไว้ เพียบเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้แหม่มก็จะทำเมนูกะเพราทานหลายๆเมนูเลยค่ะ นั้นคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมนะดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ